ถ้าหัวใจของคุณคือสีแดง และแอนฟิลด์คือบ้านหลังที่ สอง ยินดีต้อนรับครับ นี่คือหงส์แดงอัปเดต พื้นที่ของแฟนลิเวอร์พูลตัวจริง ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าข่าว แต่เราเจาะลึกทุกเรื่องราวในถิ่นเมอร์ซีไซด์ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือตลาดนักเตะ ดีลไหนจริง ดีลไหนมั่ว เราคัดกรองมาให้ วิเคราะห์แท็กติกแบบถึงกึ๋น เกร็ดหลังเกม และมุมมองจากตำนานที่คุณอาจไม่เคยรู้ ทั้งหมดนี้เราคุยกันในบรรยากาศสบายๆ เหมือนเพื่อนสนิทคุยกัน เรามีอัปเดตสดใหม่ทุกวัน เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหงส์แดงที่แข็งแกร่งที่สุด กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน You never walk alone ลิเวอร์พูลบุกเอลแลนด์โรดศึกทดสอบความนิ่งของทีมสล็อตพร้อมอัปเดตอาการเจ็บ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนดวลลีดส์วันนี้เราจะพาคุณมาติดตามความเคลื่อนไหวก่อนเกมสำคัญที่เอลแลนด์โรดในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนัดที่ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญของอาร์เน่สล็อตในช่วงเวลาที่แรงกดดันกำลังโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คืนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำสถิติ ชนะเกมเยือนในลีก สอง นัดติดเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สาม เดือน แต่ในทางกลับกัน พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับลีดส์ที่ฟอร์มกำลังยกตัวขึ้นแบบเงียบๆ หลังปรับระบบใหม่จนเล่นได้ดุดันขึ้นอย่างน่าจับตา มีหลายประเด็นที่เราต้องพูดถึงครับ ทั้งการกลับมาของคอนเนอร์แบรดลีย์สถานการณ์ของสตาร์ที่กำลังลุ้นลงเล่นอย่างเอคิติเก้ รวมถึงคำพูดล่าสุดของสล็อตเกี่ยวกับเฟเดริโกเคียซานอกจากนี้เราจะเจาะลึกสไตล์การเล่นของลีดส์และวิเคราะห์ว่าอะไรคือกุญแจสำคัญที่หงส์แดงต้องระวัง งั้นเราเริ่มจากประเด็นแรกกันเลยครับ คอนเนอร์แบรดลีย์พร้อมคืนทีม สิ่งที่เปลี่ยนไปในแดนขวา หลังหายไปถึง สี่ เกมเต็มจากอาการเจ็บ แบรดลีย์กลับมาฝึกซ้อมได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ และสล็อตก็ยืนยันต่อสื่อว่า ผมคาดหวังว่าเขาจะพร้อมลงเล่นในทีมในวันพรุ่งนี้ คำพูดนี้ค่อนข้างชัดเจนครับว่า หากแบรดลีย์ผ่านการทดสอบความฟิต เขามีโอกาสเป็นตัวจริงสูงมาก เพราะตลอดระยะที่เขาหายไป เราเห็นเลยว่าโจโกเมส แม้จะพอประคองได้ แต่ยังขาดความเฉียบในจังหวะเติมเกมและจ่ายบอลสุดท้าย การได้แบรดลีย์กลับมาไม่ใช่แค่แนวรับที่นิ่งขึ้น แต่ยังเพิ่มความหลากหลายในการบุกทางฝั่งขวาให้ลื่นไหลเหมือนช่วงต้นซีซั่นด้วยลีดส์เปลี่ยนระบบเปลี่ยนหน้าเป็นทีมใหม่ จังหวะที่เหมือนจะดิ่งลงของลีดส์พลิกกลับขึ้นมาอย่างน่าประทับใจ เมื่อดานิเอลฟาเคเปลี่ยนมาใช้ระบบ สาม ห้า สอง ซึ่งช่วยให้ทีมกดดันสูง มีพื้นที่กว้างขึ้น และตอบโต้เกมเร็วได้ดีกว่าเดิมมาก พวกเขาเพิ่งไปบุกแพ้แมนซิตี้แบบสู้ได้ทุกจังหวะ ก่อนมาซัดเชลซีไป สามหนึ่ง ในบ้าน เห็นได้ชัดว่าความเชื่อมั่นกลับมาแล้วลิเวอร์พูลต้องเจอกับทีมที่เล่นดุดัน ชนไม่กลัว และมีพลังการวิ่งสูง ซึ่งเป็นสไตล์ที่ทำให้เกมเยือนแบบนี้มีความเสี่ยงเสมอ ปัญหาความฟิตของกองหน้าลีดส์จุดแข็งที่อาจเป็นจุดอ่อน ลูคัส เนเมชา และโดมินิก คาลเนตลูวิน คือ สอง ตัวที่ป่วนคู่แข่งในเกมล่าสุด แต่ทั้งคู่ดันมีปัญหาเจ็บต้นขาและน่องตามลำดับ ฟาเคยอมรับว่าเราต้องประเมินทั้งคู่เพื่อดูว่าพร้อมหรือไม่ หากพวกเขาไม่พร้อมจริงๆ โจเอล ปีโรจะได้โอกาสลงแทน ซึ่งแม้จะคม แต่ไม่ได้มีมิติด้านพละกำลังเหมือน สอง คนแรก นี่คือจุดที่ลิเวอร์พูลอาจได้เปรียบในแดนหลัง คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลปรับ ห้า จุดเพื่อรีเซ็ตเกม สื่ออังกฤษหลายสำนักมองตรงกันว่าสล็อตอาจเลือกเปลี่ยนถึง ห้า ตำแหน่งเพื่อ refresh ทีม หลังมีนักเตะลงเล่นถี่พอสมควร หนึ่ง. แบรดลีย์กลับมายึดแบ็คขวา สอง. เคอร์เกสมีลุ้นเบียดโรเบิร์ตสันในแบ็คซ้าย สาม. เคอร์ติส โจนส์คืนกลางสนามแทนเวิร์ตส์ สี่. โซโบสไลขยับไปเล่นหมายเลข สิบ และ ห้า ตำแหน่งที่ถูกจับตามองที่สุดคือกองหน้า ซึ่งเอคิติเก้กำลังมีโอกาสแซงอิซัก หลังผลงานนัดก่อนค่อนข้างเงียบ คาดการณ์ เอ็กซ์ ไอ อาลิสัน แบรดลีย์ โคนาเต้ ฟานไดค์ เคอร์เกส กราเวนเบิร์ช โจนส์ ซาลา โซโบสไล กักโป เอคิติเก้ เฟเดริโก เคียซาทำไมยังไม่ใช่เวลาตัวจริง สล็อตตอบคำถามเรื่องเคียซ่าด้วยน้ำเสียงชัดเจนว่า เรามีตัวเลือกมากมายในตำแหน่งของเขา แต่เขาทำได้ดีมากตอนลงจากม้านั่งสำรอง สิ่งที่ผู้จัดการทีมชื่นชมมากที่สุดคือ ทัศนคติการไล่ล่า เพราะแม้เป็นกองหน้าเขายังช่วยไล่บีบสูงในช่วงท้ายเกมได้อย่างน่าประทับใจ สรุปง่ายๆ เขาอาจยังไม่ใช่ตัวจริง แต่ยังเป็นอาวุธลับที่สล็อตจะใช้ในเวลาที่เหมาะสม สองแข้งเสี่ยงแบน จุดที่ต้องเล่นอย่างระมัดระวัง แบรดลีย์และโซโบสไลต่างมีใบเหลืองสะสม สี่ ใบ หากโดนอีกหนึ่งที่เอลแลนด์โรด พวกเขาจะพลาดเกมสำคัญกับไบรตันทันที นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆ แต่สำคัญมาก เพราะในระบบของสล็อตทั้งสองคนมีบทบาทเชิงรับค่อนข้างเยอะ สถิติการเยือนสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องพยายามรักษาเอาไว้ ลิเวอร์พูลยิงได้ใน ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบสาม นัดหลังสุดในลีก และฟอร์มเยือนล่าสุดกับเวสต์แฮมถือว่าใช้ได้ แต่การเจอทีมที่วิ่งสู้ฟัดแบบลีดต้องมีสมาธิเต็มร้อย ไม่มีจังหวะให้วูบเลย คืนนี้ไม่ใช่แค่เกมเยือนธรรมดาครับ แต่เป็นเกมที่สะท้อนทิศทางของลิเวอร์พูลในเดือนธันวาคม เดือนที่โปรแกรมถี่ ความฟิตสำคัญ และทุกแต้มมีผลต่อการไล่ที่ยุโรป คำถามคือลิเวอร์พูลจะจัดการเกม pressing ดุของลีดส์ได้ดีพอหรือไม่ แบรดลีย์จะสร้างความต่างได้มากแค่ไหน และเอคิติเก้หากได้ออกสตาร์ทจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองได้หรือเปล่า ฝากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ทำนายผลด้วยครับว่าลิเวอร์พูลจะเก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้หรือเปล่า แล้วพบกันหลังเกมเหมือนเดิมในหงส์แดงอัปเดตลิเวอร์พูลขอให้ชนะนะครับ
ลิเวอร์พูลเล็ง สี่ ตัวรุกเสริมตลาดมกราคม โอลิเซ่ ยูดิส โรดรีโก้ และเอ็นดีเย จุดประกายความหวังคืนฟอร์ม เรามีเรื่องราวน่าสนใจจากตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะกลับมาในเดือนมกราคม และลิเวอร์พูลเองก็กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนาหู เกี่ยวกับความพยายามเสริมผู้เล่นเกมรุก หลังสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกยังไม่น่าพอใจนัก โดยตอนนี้หงส์แดงร่วงไปอยู่อันดับที่ เก้า และต้องการจุดเปลี่ยนเพื่อกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น รายงานล่าสุดจากสื่อเยอรมนี ระบุว่าลิเวอร์พูลได้เล็งผู้เล่นเอาไว้ถึง สี่ ราย โดยแต่ละคนต่างมีคุณภาพระดับสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ทีมได้ทันที นั่นคือไมเคิล โอลิเซ่ เคนัน ยิลดิส โรดิโก และอิลิมัน เอนดิเยเย่ วันนี้เราจะเจาะลึกว่าทั้ง สี่ คนนี้เป็นใคร มีคุณสมบัติอะไร ทำไมสล็อตและทีมงานถึงมองว่าพวกเขาอาจเป็นคำตอบของแนวรุกที่ยังไม่ลงตัวของลิเวอร์พูล การเสริมทัพในเดือนมกราคมไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกสโมสร โดยเฉพาะทีมใหญ่ที่ต้องการนักเตะซึ่งพร้อมใช้งานทันที แต่ในสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย การเสริมผู้เล่นตำแหน่งตัวรุก จึงกลายเป็นประเด็นสำคัญไม่แพ้การแก้ไขแนวรับที่อ่อนเปราะในฤดูกาลนี้ หนึ่ง ไมเคิล โอลิเซ่ ตัวเลือกที่ยากแต่คุ้มทุกเม็ดเงิน โอลิเซ่คือชื่อที่แฟนบอลคุ้นเคยกันดี เขาเคยเป็นคีย์แมนของคริสตัลพาเลส ก่อนสร้างชื่อครั้งใหญ่เมื่อย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก ตัวเลข ยี่สิบเก้า ประตูและ สามสิบสี่ แอสซิสต์จาก เจ็ดสิบหก นัดทำให้เห็นถึงความครบเครื่องทั้งลีลาการพาบอล การสร้างสรรค์เกม และการยิงประตูได้เอง เขาคือปีกที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ในพริบตา แต่การคว้าตัวเขามาแอนฟิลด์นั้นไม่ง่ายเลย ทั้งเรื่องราคา การแข่งขันจากทีมใหญ่ และโอกาสลงเล่นในทีมที่เพิ่งย้ายไป คำถามคือลิเวอร์พูลพร้อมจะลงทุนสูงอีกครั้งหรือเปล่า สอง เคนัน ยิลดิส ดาวรุ่งยูเวนตุส ผู้มีศักยภาพระดับเดลเปียโรรุ่นใหม่ ยิลดิสวัย ยี่สิบ ปี ได้รับการชื่นชมอย่างต่อเนื่องในอิตาลี สไตล์การเล่นผสมระหว่างความคล่องตัว การลากเลื้อย และการจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด เขากำลังเป็นหนึ่งในนักเตะอนาคตไกลที่สุดของยูเวนตุส และสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวรุกกว้างหรือกองหลังเชิงรุก เขาอาจไม่ใช่ชื่อใหญ่ที่สุดในรายงาน แต่กลับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในระยะยาว โดยเฉพาะสำหรับโครงการสร้างทีมใหม่ของอาร์เน่ สล็อต สาม โรดิโก้ ผู้ถูกกดดันในมาดริดที่มีเอ็มบัปเป้บวกวินิซิอุส ชื่อของโรดิโก้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับโอกาสลงเล่นของเขาในทีมเรอัล มาดริด เมื่อมีทั้งคีเลียน เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์ยืนเป็นตัวหลักในตำแหน่งที่เขาถนัด โรดิโก้คือผู้เล่นที่มีสปีดและการจบสกอร์ได้เยี่ยม สามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง แต่ค่าใช้จ่ายของดีลนี้อาจมหาศาล นอกจากนี้มาดริดมักไม่ปล่อยนักเตะสำคัญออกกลางฤดูกาล การย้ายจึงอาจเกิดขึ้นได้ยากกว่าอีก สาม ราย สี่ อิลิมัน เอนดิยาเย่ ตัวรุกสารพัดประโยชน์แต่ติดปัญหาเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ เอนดิยาเย่สร้างชื่ออย่างมากกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนย้ายมาเอเวอร์ตันและทำผลงานได้น่าประทับใจตั้งแต่ซีซั่นแรก เขาขยันวิ่งไม่หมดและมีทักษะเฉพาะตัวสูง แต่สิ่งที่ทำให้ดีลนี้แทบเป็นไปไม่ได้คือสถานะคู่ปรับร่วมเมือง การย้ายสโมสรโดยตรงระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันครั้งล่าสุดต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสอง ทำให้โอกาสเกิดขึ้นในตลาดมกราคมค่อนข้างต่ำมาก การเสริมทัพครั้งนี้สำคัญแค่ไหน ฤดูกาลนี้เกมรุกของลิเวอร์พูลขาดความสม่ำเสมออย่างเห็นได้ชัด โมซาลาห์ยังทำประตูได้ แต่แนวรุกด้านซ้ายและกองหน้าตัวกลางยังไม่สร้างความต่อเนื่องที่แฟนบอลคาดหวัง หลายจังหวะที่ควรได้ประตูกลับกลายเป็นความผิดหวัง และทีมต้องการผู้เล่นที่กล้ายกกระชั้นเกมขึ้นมา การเล็งผู้เล่นในระดับโอลิเซ่ ยิลดิส โรดิโก และเอ็นดิเยเย่แสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลต้องการคนที่สามารถเข้ามาเปลี่ยนรูปเกม ไม่ใช่แค่เพิ่มตัวเลือกบนม่านนั่งสำรอง คำถามสำคัญคือ ใครจะเป็นตัวเลือกที่สมดุลที่สุด ทั้งในเรื่องราคา ความเป็นไปได้ และความเหมาะสมกับระบบของสล็อต ตลาดมกราคมที่ใกล้เข้ามา อาจกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ การเสริมเกมรุกคือจิ๊กซอว์ที่ขาดหายมานาน และรายชื่อสี่นักเตะที่ถูกจับตามอง ก็ให้ภาพชัดว่าสโมสรต้องการคุณภาพระดับพร้อมใช้งานทันที แต่สุดท้ายแล้วใครคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลิเวอร์พูล โอลิเซ่ความสามารถระดับท็อปแต่ราคาโหด ยิลดิสอนาคตไกลคุ้มค่าในระยะยาว โรดิโก้ระดับ world class แต่ดิวยากสุด เอ็นดีเย่คุณภาพดีแต่ติดกำแพงเมอร์ซีไซด์คุณคิดว่าหงส์แดงควรเลือกใครเป็นตัวเสริมคนแรกในเดือนมกราคมนี้ ฝากความคิดของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมติดตามหงส์แดงอัปเดตเพื่อรับข้อมูลแบบเจาะลึกก่อนใครครับ
ปีเตอร์ คลาวช์กระตุ้นลิเวอร์พูลไม่ต้องคิดมาก ดึงมาร์คเกอร์ฮีแก้ปัญหาแนวรับด่วนเดือนมกราคม สำหรับวันนี้เรามีประเด็นใหญ่ที่ทั้งแฟนบอลและนักวิเคราะห์ต่างจับตามอง เมื่อปีเตอร์ คลาวช์อดีตกองหน้าร่างย่องขวัญใจเดอะคอปออกมาให้คำแนะนำแบบตรงไปตรงมาแก่อาร์เน่สล็อตเกี่ยวกับการเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในเดือนมกราคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องมาร์คเกอร์ฮี ตัวรับกัปตันทีมคริสตัลพาเลสที่ลิเวอร์พูลเคยพลาดไปในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา สถานการณ์แนวรับของหงส์แดงในตอนนี้ เรียกได้ว่าอยู่ในระดับน่าเป็นห่วงพอสมควร ทั้งจากฟอร์มตกของตัวหลัก อาการบาดเจ็บของผู้เล่นใหม่อย่างโจวานี่เลโอนี รวมถึงสัญญาและความไม่แน่นอนของอิบราฮิมาโกนาเต้ ทุกประเด็นรวมกันทำให้เสียงของคลาวช์ครั้งนี้ดังขึ้นเป็นเท่าตัว และแฟนหงส์จำนวนไม่น้อยเองก็กำลังตั้งคำถามเดียวกันว่า ถึงเวลาหรือยังที่ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจแบบไม่ต้องคิดมาก วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งคำพูดของคลาวส์ภาพรวมปัญหาแนวรับ และเหตุผลที่ทำให้ชื่อของมาร์คเกอร์ฮีโผล่ขึ้นมาเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของตลาดเดือนมกราคม ก่อนอื่นต้องย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์สำคัญในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลและคริสตัลพาเลสได้ตกลงเงื่อนไขการย้ายทีมของเกอร์ฮีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องราวพลิกผันในช่วงชั่วโมงสุดท้าย เมื่อพาเลสเกิดกังวลว่าการปล่อยกัปตันทีมออกไป จะทำให้พวกเขาไม่มีผู้เล่นแนวรับเพียงพอสำหรับทั้งฤดูกาลจึงตัดสินใจเบรกดีลแบบกระทันหัน ผลที่ตามมาก็ชัดเจนลิเวอร์พูลเข้าสู่ฤดูกาลใหม่โดยขาดตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและไม่นานหลังจากนั้น ความเสียหายก็ปรากฏให้เห็นอย่างรวดเร็ว เมื่อโจวานี่เลโอนี นักเตะใหม่ที่เพิ่งคว้ามาหมาดๆเกิดอาการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างรุนแรง ต้องพักยาวหลายเดือนทันทีทำให้ตัวเลือกเซนเตอร์ของสล็อตเหลือเพียง สาม คนเท่านั้น ได้แก่เวอร์จิล ฟานไดจ์อิบราฮิมาโกนาเต้ และโจโกเมส ซึ่งทั้ง สาม คนก็มีปัญหาแตกต่างกันไป ฟานไดจ์เองถูกพูดถึงบ่อยครั้งว่าฟอร์มตกลงจากมาตรฐานเดิม โกนาเต้มีทั้งอาการบาดเจ็บเรื้อรัง และสัญญาที่ใกล้หมดในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมข่าวลือหนาหูว่าจะย้ายแบบฟรีๆ หากลิเวอร์พูลไม่เร่งตัดสินใจ ส่วนโจโกเมส แม้ฟอร์มดีในบางช่วง แต่ก็ไม่สามารถลงเล่นติดต่อกันได้ตลอดทั้งฤดูกาล สถานการณ์เหล่านี้ทำให้ปีเตอร์คลาวช์ออกมาส่งสัญญาณชัดเจน เขาบอกกับสื่อว่าเซนเตอร์ฮาฟจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่ง พวกเขาพยายามดึงใครเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ และผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่จำเป็น คลาวช์ยังเสริมด้วยว่าเหตุผลที่เกมรับลิเวอร์พูลถดถอยชัดเจนในซีซั่นนี้ เป็นเพราะแนวรับชุดเดิมที่เคยแข็งแกร่งไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่ ทั้งเทรนต์และโรเบิร์ตสันก็เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่โครงสร้างเกมรับโดยรวมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการวิจารณ์ แต่เป็นคำเตือนจากคนที่รู้จักทีมเป็นอย่างดี และยังบอกต่อว่าหากมีโอกาสในตลาดเดือนมกราคมลิเวอร์พูลควรเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวมาร์คเกอร์ฮี โดยไม่ต้องลังเลหรือคิดซับซ้อนเกินไป โดยที่นักเตะกำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า และมีโอกาสสูงที่จะย้ายแบบไร้ค่าตัวหากไม่ปิดดีลล่วงหน้า น่าสนใจอย่างยิ่งว่า ตอนนี้พาเลสเองก็เริ่มเปิดรับการเจรจา เพราะหากพวกเขายื้อไปจนหมดสัญญา ก็ต้องเสียกัปตันทีมออกจากสโมสร โดยไม่ได้อะไรตอบแทนเลย ความกดดันทางธุรกิจนี้อาจเป็นโอกาสสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลที่จะเจรจาได้ง่ายขึ้นในเดือนมกราคม ในอีกด้านหนึ่ง มีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นในการต่อสัญญาอิบราฮิมาโกนาเต้ แม้ฟอร์มของเขาจะไม่คงเส้นคงวา และมีข่าวลือจากทีมใหญ่ทั้งเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แกลกแมง แต่ทางมาดริดเองได้แจ้งชัดแล้วว่าไม่มีแผนเซ็นโกนาเต้ในตอนนี้ คำถามที่ตามมาคือ หากโกนาเต้อยู่ต่อแต่ฟอร์มไม่ดีขึ้น การไม่เสริมนักเตะใหม่จะทำให้ลิเวอร์พูลต้องเผชิญความเสี่ยงอะไรบ้าง และหากเกอร์ฮีย้ายเข้ามา เขาจะกลายเป็นคู่หูใหม่ของฟานไดจ์หรือจะเป็นอนาคตระยะยาวของแนวรับหงส์แดง ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่สล็อตจะต้องตัดสินใจในเวลาอันใกล้ เพราะฤดูกาลกำลังเข้าสู่ครึ่งหลังแล้ว และทุกแต้มสำคัญกว่าที่เคย สุดท้ายนี้สิ่งที่ปีเตอร์คลาวช์พยายามสื่อคือ ความชัดเจน เขาต้องการให้ลิเวอร์พูลมองปัญหาแนวรับอย่างตรงไปตรงมา และเลือกแก้ไขในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งก็คือเดือนมกราคมนี้ การเสริมเซนเตอร์แบ็กไม่ได้เป็นเพียงเรื่องการเพิ่มจำนวน แต่เป็นการสร้างความมั่นคงให้ทีมในช่วงโค้งสำคัญของฤดูกาล แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ามาร์คเกอร์ฮีคือคำตอบของแนวรับลิเวอร์พูลจริงหรือไม่ หรือทีมหงส์แดงควรหาตัวเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่า ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ และอย่าลืมติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญของลิเวอร์พูลครับ ซาลาห์เดือดดาล คราวชชี้สตาร์ลิเวอร์พูลคงไม่สบายใจที่หลุดตัวจริง สล็อตยันยังอยู่ในแผนเสมอ เรามีประเด็นร้อนที่กำลังสั่นสะเทือนวงการลิเวอร์พูลเพราะมันเกี่ยวข้องกับนักเตะที่แทบไม่เคยถูกพูดถึงในแง่นี้มาก่อน โมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าคนสำคัญที่อยู่ดีๆ ก็ต้องกลายเป็นตัวสำรองในสองนัดหลังสุด ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างลุกลาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์ม การจัดตัวหรือแม้กระทั่งอนาคตของเขาในแอนฟิลด์คำถามคือซาลาห์กำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากที่สุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลหรือไม่ หากย้อนไปตลอดเส้นทางกว่า เจ็ด ปีของซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์แทบทุกฤดูกาลเขาคือคนแรกที่แฟนบอลคาดหวังว่าจะได้เห็นชื่อในทีมตัวจริง แต่ในตอนนี้เขากลับพบว่าตัวเองนั่งอยู่ที่ม่านนั่งสำรองใน สอง เกมติด เกมกับเวสต์แฮมและเกมล่าสุดกับซันเดอร์แลนด์ถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่เขาต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับนักเตะระดับเขา และก็ไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับลิเวอร์พูลเช่นกัน ปีเตอร์ คลาวช์อดีตกองหน้าหงส์แดง พูดกับแพดดี้พาวเวอร์แบบตรงไปตรงมาว่า ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะพอใจกับการไม่ได้ลงเล่น เขาต้องการลงเล่นทุกนาที เขาเป็นนักเตะแบบนั้นคำว่าเดือดดาลที่เขาใช้สะท้อนอารมณ์ของซาลาห์ได้อย่างชัดเจน เพราะในเกมล่าสุดกับซันเดอร์แลนด์ เราเห็นเขาเดินออกจากสนามแบบไม่ค่อยสบายใจนัก เหมือนรู้ตัวว่าฟอร์มของตัวเองยังไม่กลับมาอยู่ในระดับที่ควรเป็น และต้องยอมรับว่าตัวเลขในฤดูกาลนี้ก็บ่งบอกถึงความจริงนั้น ซาลาห์ทำได้เพียง ห้า ประตู สาม แอสซิสต์จาก สิบเก้า นัด แตกต่างจากภาพลักษณ์เครื่องจักรสังหารที่เขาเคยทำได้เมื่อฤดูกาลก่อนอย่างชัดเจน เมื่อฟอร์มตกโอกาสก็ลดลง และเมื่อโอกาสลดลง ข่าวย้ายทีมก็เริ่มกลับมาหนักขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะข่าวกับซาอุดีอาหรับที่ไม่เคยหายไปจริง ๆ และตอนนี้ก็กำลังถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอีกครั้ง คราวช์ยังเสริมว่า ผมคิดว่าเขาจะกลับมาได้ เขาเก่งเกินกว่าจะไม่คืนฟอร์ม แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่น่ากังวล สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ เขาพูดถึง Africa Cup of Nations ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งจะทำให้ซาลาห์ต้องออกจากสโมสรไประยะหนึ่ง และนั่นทำให้ดีลย้ายทีมช่วงมกราคมแทบเป็นไปไม่ได้ คราวช์ยืนยันว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออารมณ์ของซาลาห์ในสนาม และบทบาทของเขาในทีม ฝั่งอาร์เน่สล็อตเองก็ถูกถามอย่างหนักในการแถลงข่าว และกุนซือชาวดัชตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า แน่นอนว่าผู้คนจะพูดถึงเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลต่อสโมสรแห่งนี้ มีอิทธิพลต่อผมและกับเพื่อนร่วมทีม คำพูดนี้สะท้อนว่าสล็อตเองก็รับรู้ถึงกระแสข่าวที่โหมแรง แต่ยังคงมองซาลาห์เป็นส่วนสำคัญของทีมเสมอ เขาพูดต่อว่า ผมตั้งใจให้นักเตะทุกคนได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เพราะเรามีนักเตะเก่งๆ มากมาย และโมก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา เขาอยู่ในใจฉันเสมอว่าต้องเริ่มหรือเข้ามา เป็นคำตอบที่ทิ้งทางเลือกไว้ทั้งสองแบบ อาจได้ตัวจริง หรืออาจยังเป็นบทบาทสำรอง โดยขึ้นอยู่กับสภาพและแท็กติกในเกมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดสัปดาห์นี้ แต่ที่แน่นอนคือซาลาห์ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบที่เขาคุ้นเคย และสำหรับนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ที่ต้องการลงเล่นทุกเกม นี่คือช่วงเวลาที่กดดันเป็นพิเศษ คำถามที่หลายคนอยากรู้คือ นี่เป็นเพียงช่วงฟอร์มตกชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่าน หากซาลาห์กลับมาเป็นตัวจริง และคืนฟอร์มได้ในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ทุกอย่างอาจคลี่คลาย และเขาจะยังเป็นหัวใจสำคัญของลิเวอร์พูลต่อไป แต่ถ้าแนวโน้มยังคงเป็นแบบนี้ เสียงคาดการณ์เรื่องการย้ายทีม โดยเฉพาะเรื่องจากซาอุ จะดังขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอน สถานการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของแท็กติก แต่ยังเป็นเรื่องความเชื่อมั่น ความพร้อมทางจิตใจ และความสำคัญในห้องแต่งตัวของทีม ที่กำลังแข่งเพื่อรักษาความมั่นคงของซีซั่น โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ค่อยได้เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยนัก การหลุดตัวจริง สอง นัดติดในช่วงที่ฟอร์มกำลังแผ่วทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามถึงบทบาทและอนาคตของเขาในทีม ขณะที่ปีเตอร์คราวช์ออกมาชี้ชัดว่านักเตะระดับนี้ไม่มีทางพอใจเลยกับการไม่ได้ลงสนาม อาร์เน่สล็อตยืนยันว่าซาลาห์ยังคงอยู่ในแผน แต่ในโลกฟุตบอลทุกอย่างเปลี่ยนได้เร็วเสมอ คุณคิดอย่างไรครับ นี่เป็นเพียงช่วงเวลายากๆชั่วคราวของซาลาห์หรือเป็นสัญญาณว่าบทบาทของเขาในลิเวอร์พูลกำลังลดลงจริง ๆ ฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่าง แล้วกลับมาติดตามข่าวใหญ่ลิเวอร์พูลได้ในตอนถัดไปของหงส์แดงอัปเดต ขอบคุณที่รับฟังครับ ซาลาห์ถูกจับตา ซาอุจอทุ่มดึงสตาร์ลิเวอร์พูลหากเจ้าตัวเปิดทางย้ายทีม เรามีประเด็นใหญ่อีกครั้งที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของสโมสร ไม่ใช่ใครอื่น โมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงหมายเลขหนึ่งตลอดทศวรรษของลิเวอร์พูลซึ่งกำลังตกเป็นข่าวว่าอาจได้รับข้อเสนอครั้งใหม่จากซาอุดิโปรลีกท่ามกลางคำถามว่าอนาคตของเขาที่แอนฟิลด์จะยังดำเนินต่อไปหรือไม่นี่คือเรื่องราวที่ผสมทั้งสัญญาณฟอร์มตก ความไม่แน่นอน และการจับตาจากลีกที่พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยระดับมหาศาลอย่างลีกซาอุ คำถามสำคัญคือ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของซาลาห์กับลิเวอร์พูลหรือไม่ จากรายงานของ The Telegraph ระบุชัดเจนว่าทีมใหญ่ในซาอุดิโปรลีกกำลังรอจังหวะเหมาะ เพื่อยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับซาลาห์หากเจ้าตัวเปิดทางให้มีการเจรจาในซัมเมอร์นี้ การเคลื่อนไหวดังกล่าวไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่คราวนี้สถานการณ์รอบตัวซาลาห์เปลี่ยนไปมาก ทั้งในแง่ฟอร์มการเล่นและบทบาทในทีม ฤดูกาลก่อน ซาลาห์ยังคงเป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ตัวเลข สามสิบสี่ ประตูกับอีก ยี่สิบสาม แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบสอง นัด เป็นสถิติที่สะท้อนความสำคัญและความสม่ำเสมอของเขาได้อย่างชัดเจน เขาคือหัวใจของทีมในเส้นทางสู่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก และเป็นตัวเลือกแรกเสมอในเกมใหญ่ที่ชี้เป็นชี้ตาย แต่เมื่อเดินมาถึงฤดูกาลปัจจุบัน ภาพเหล่านั้นเหมือนจะเริ่มเบลอไปเรื่อยๆ เขาทำได้เพียง ห้า ประตู สาม แอสซิสต์จาก สิบเก้า นัด ตัวเลขที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และยิ่งทำให้เสียงวิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปีด ความเฉียบคม หรืออิทธิพลในเกมที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ทำให้กระแสย้ายทีมร้อนแรงยิ่งขึ้น คือการที่ซาลาห์ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงใน สอง เกมล่าสุด แม้จะยังอยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เน่สล็อตแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบทบาทของเขากำลังถูกท้าทายจากนักเตะรุ่นใหม่ และระบบที่อาจไม่ได้หมุนรอบตัวเขาเหมือนเดิมอีกต่อไป คำถามคือ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านหรือไม่ มีรายงานว่าซาอุดิโปรลีกยังคงมองซาลาห์ว่าเป็นดีลระดับไอคอน ที่พร้อมทำให้ลีกมีภาพลักษณ์แข็งแกร่งขึ้นในตลาดโลก แม้ฟอร์มจะตกลง แต่ซาลาห์ยังคงเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีมูลค่าทางธุรกิจสูงที่สุด เขามีฐานแฟนบอลทั่วโลก เข้าถึงตลาดตะวันออกได้ดี และยังเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในเวทีอังกฤษ คำภาพที่สื่อซาอุไม่เคยซ่อนคือ หากมีโอกาสคว้าซาลาห์พวกเขาจะไม่ปล่อยให้หลุดมืออีกครั้ง ฝั่งลิเวอร์พูลเองแม้ยังไม่มีท่าทีชัดเจน แต่สถานการณ์เริ่มชวนให้ตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฟอร์มของซาลาห์ลดลง ขณะที่สโมสรต้องมองหาการพัฒนาในระยะยาว ทีมจำเป็นต้องคิดทั้งเรื่องสมดุลในสนาม การสร้างตัวรุกยุคใหม่ และการบริหารค่าจ้างของนักเตะตัวท็อปในวัย สามสิบสาม ปี แฟนบอลจำนวนไม่น้อยเริ่มถกเถียงกันอย่างจริงจังว่า หากมีข้อเสนอระดับ ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เข้ามาลิเวอร์พูลควรพิจารณาหรือไม่ ฝั่งซาลาห์เองแม้ยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ตรงๆว่าอยากย้าย แต่หลายคนมองว่าเขาอาจกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจในอาชีพ นักเตะในวัยปลาย สามสิบ มักมองเรื่องความท้าทายใหม่ รายได้มหาศาล และโอกาสสร้างมรดกนอกยุโรป การย้ายไปซาอุจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ในเกมลีกนัดถัดไปกับลีดส์ยูไนเต็ดมีความหวังว่าซาลาห์จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง หากเขาลงสนามและทำผลงานได้ดี นี่อาจเป็นการตอบคำถามว่าเขายังไม่หมดไฟ แต่ถ้าฟอร์มยังคงน่าเป็นห่วง กระแสย้ายทีมก็คงร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในสนาม แต่สะท้อนถึงช่วงเวลาที่สโมสรและนักเตะกำลังยืนอยู่หน้าสามแยก บทต่อไปจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับทั้งผลงานในเดือนต่อๆไป และความต้องการของซาลาห์เอง สถานการณ์ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตอนนี้เหมือนหนังที่กำลังเดินทางมาถึงจุดสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มที่ลดลง การหลุดจากตัวจริง หรือข่าวที่ซาอุดีโปรลีกพร้อมยื่นข้อเสนอมหาศาล ทั้งหมดนี้ทำให้อนาคตของเขากับลิเวอร์พูลเริ่มมีคำถามที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คุณคิดว่ายังไงครับ ซาลาห์ควรอยู่ต่อเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง หรือถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องมองไปข้างหน้า และเปิดประตูให้ดีลใหญ่เข้ามา ฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย แล้วพบกันในตอนถัดไปของหงส์แดงอัปเดต ขอบคุณที่ติดตามครับ
อาร์เน่สล็อตเปิดใจอเล็กซานเดอร์อิซักต้องมีส่วนร่วมมากขึ้นมาก ชี้เป็นโจทย์สำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องเร่งแก้ เรามีประเด็นใหญ่ที่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนพูดถึงอย่างมากในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา นั่นคือเรื่องฟอร์มการเล่นของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่ยังคงทำผลงานได้ค่อนข้างเงียบ แม้จะเพิ่งยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลไปในเกมกับเวสต์แฮมก็ตาม แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่คำให้สัมภาษณ์ของอาร์เน่สล็อตหลังเกมกับซันเดอร์แลนด์ เมื่อเขาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า การทำให้อิซักมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น คือหนึ่งในสิ่งที่อยู่บนลิสต์ที่ทีมต้องปรับปรุงโดยด่วนคำพูดนี้ทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยครับว่า ฟอร์มของอิซักเป็นปัญหาของตัวเขาเอง หรือเป็นระบบของลิเวอร์พูลที่ยังสร้างพื้นที่ให้กองหน้าตัวคมของทีมไม่มากพอ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทั้งสถิติ มุมมองของสล็อตและสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องแก้เพื่อปลดล็อกอิซักให้ท็อปฟอร์มที่สุด เริ่มจากตัวเลขที่น่าตกใจที่สุดก่อนครับ ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ อิซักสัมผัสบอลเพียง สิบสี่ ครั้งใน แปดสิบหก นาที และมีแค่ สอง ครั้งเท่านั้นที่เกิดขึ้นในกรอบเขตโทษคู่แข่ง ขณะที่ สาม วันก่อนหน้าในเกมกับเวสต์แฮม เขาสัมผัสบอลเพียง สิบสาม ครั้ง และเข้าไปในกรอบเพียง สาม ครั้ง ตัวเลขระดับนี้ถือว่าต่ำมากสำหรับหมายเลข เก้า ในพรีเมียร์ลีกยุคปัจจุบัน แม้กระทั่งกองหน้าที่เล่นสไตล์คอยจบอย่างฮาแลนด์ยังได้สัมผัสบอลเฉลี่ยสูงกว่าอิซักเล็กน้อย ราว ยี่สิบสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ส่วนอิซักเองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ครั้งต่อเกม ซึ่งจัดอยู่ใน ห้า อันดับสุดท้ายของลีก ในหมวดกองหน้าที่มีส่วนร่วมน้อยที่สุด คำถามคือ นี่คือปัญหาไหม อาร์เน่สล็อตตอบคำถามนี้ด้วยท่าทีผ่อนคลาย แต่ก็แฝงความจริงจัง เขาบอกว่ามันไม่รบกวนผมเลย ไม่เลย แต่คุณรู้ไหมว่าที่นิวคาสเซิลเขาสัมผัสบอลเฉลี่ยเท่าไหร่ ยี่
ยี่สิบสอง ในลีกนี้กองหน้าไม่ค่อยได้สัมผัสบอลมากนัก แต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาต้องสัมผัสมันในเวลาที่ถูกต้อง สล็อตยังยกตัวอย่างฮาแลนด์แบบตรงไปตรงมา เขาบอกว่าเขาไม่รู้สถิติของฮาแลนด์เป๊ะๆ แต่มั่นใจว่าไม่ถึงร้อยครั้งต่อเกมแน่นอน ซึ่งก็จริงครับ ฮาแลนด์เองเป็นกองหน้าที่สัมผัสบอลน้อย แต่มีประสิทธิภาพสูง อย่างไรก็ตาม สล็อตก็ไม่ปฏิเสธว่าอิซักยังไม่สามารถทดแทนความเงียบของตัวเองด้วยการทำประตูเหมือนฮาแลนด์ได้ เขาอธิบายว่าความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงคือฮาแลนด์จะสัมผัสบอลในจังหวะสำคัญสำคัญมากกว่า และตรงนั้นเราต้องปรับปรุง ทั้งตัวทีมและตัวอเล็กซ์เอง นี่แหละครับคือใจความสำคัญลิเวอร์พูลภายใต้สล็อตช่วง สอง เกมหลัง เริ่มลดความเสี่ยงลง เล่นรัดกุมขึ้น ส่งผลให้โอกาสจบสกอร์ลดลงอย่างชัดเจน สล็อตย้ำว่ามันชัดเจนมากว่าในฐานะทีม เราต้องสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เขามีส่วนร่วมในพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น นี่เป็นการยอมรับว่าไม่ใช่อิซักคนเดียวที่ต้องปรับ แต่เป็นทั้งทีมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากกองหน้าที่ลงทุนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ต้องเล่นทั้งเกมแต่แทบไม่ได้สัมผัสบอลในพื้นที่อันตรายเลย นั่นไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอน และสำหรับสโมสรระดับลิเวอร์พูลนี่คือสัญญาณเตือนสำคัญ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ ตัวเลขการสัมผัสบอลเฉลี่ยต่อประตู อิซักใช้ไป หนึ่งร้อยสิบสี่ การสัมผัสต่อ หนึ่ง ประตู ขณะที่ฮาแลนด์อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ต่อ หนึ่ง ประตู ตัวเลขแตกต่างกันอย่างสุดขั้วและสะท้อนว่าการจบสกอร์ของอิซักยังไม่อยู่ในระดับที่ควรเป็น สล็อตจึงพูดอย่างไม่อ้อมค้อมว่า มันอยู่ในรายการสิ่งที่ต้องปรับปรุง และนี่ถือเป็นคำพูดที่ชัดเจนที่สุดตั้งแต่เขาย้ายมารับงานที่แอนฟิลด์ แฟนลิเวอร์พูลอาจรู้สึกกังวล แต่ต้องยอมรับว่าคำพูดของสล็อตวันนี้คือสัญญาณที่ดี เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเขารู้ปัญหา เข้าใจสิ่งที่ต้องแก้ และพร้อมที่จะปรับระบบให้เหมาะสมกับกองหน้าตัวหลักของสโมสรมากขึ้น ประเด็นสำคัญคืออิซักไม่ใช่กองหน้าที่เล่นแย่ เขาแค่ยังไม่ถูกป้อนบอลในพื้นที่ที่เขาถนัด และยังไม่เจอจังหวะเข้าทำที่ต่อเนื่องเหมือนสมัยอยู่ที่นิวคาสเซิล แล้วคุณคิดยังไงครับ เป็นปัญหาของอิซักเอง หรือเป็นระบบที่ยังไม่เข้าที่ของลิเวอร์พูล และสล็อตควรปรับเกมรูปแบบไหนเพื่อดึงศักยภาพของกองหน้าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรออกมาให้ได้มากขึ้น ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ และอย่าลืมติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องสำคัญของลิเวอร์พูล และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ You never walk alone.